มันจะไม่เหลืออยู่แล้วเนี่ย ถ้ามันยังเหลือยังโดอยู่แล้วก็มันใช้ไม่ได้หรอก ไม่ใช่พระสกิทาคามีโน่นมันเป็นปุถุชนคนที่หนาแน่นไปด้วยกิเลส ตอนนี้เราก็มารวมตอนสกิทาคามีนะเราตีด้วยอำนาจสมถะภาวนามาก คราวนี้เราก็ตีด้วยอำนาจวิปัสสนาภาวนาให้หนัก เพราะมันเป็นบันไดอีกก้าวเดียวเท่านั้นที่เราจะเข้าก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอรหันต์ โอ้มันกล้วยจริงๆเลยคนนี้ มันของหวานหวาน ไม่เผ็ดไม่เค็มไม่เปรี้ยวหวานชื่นใจ ของง่ายๆก็กล้วย แล้วก็นั่งมองดูมาจากสกิทาคามีว่าโอ๋หนอ ร่างกายของคนร่างกายของสัตว์วัตถุธาตุทั้งหมดมันเต็มไปด้วยความสกปรกโสมม จิตใจของเราทรงอารมณ์ตั้งมั่น เห็นคนก็เหมือนเห็นซากศพ เห็นคนแต่งตัวสวยผิดปกติอยากจะอาเจียน คุณทราบไหมเขาแต่งยังไงผิดปกติไอ้หน้าตาดีๆนั่นทามอมมอม แล้วก็หลายๆอย่างอย่าไปว่าเขาเลย เขาชอบอย่างนั้นเป็นเรื่องของเขาเราไม่ชอบก็แล้วกัน ถ้ามันจะอาเจียนแล้วก็เข้าไปในห้องซะก่อนเขาอาเจียน มาอาเจียนต่อหน้าเขาเขาจะตบหน้าเอา เมื่อเรามองไปจากเนื้อมองจากตากระทบผ้าปั๊บ ทะลุเข้าไปถึงหนัง ทะลุหนังถึงเนื้อทะลุเนื้อถึงตับไตไส้ปอดถึงขี้ถึงเยี่ยวในลำในลำตัว ผมไม่อยากจะพูดจาระปัสสาวะมันไม่ใช่ภาษาไทยนี่ พูดกันทำไม เรียนใช้ศัพท์ของไอ้ขี้เนี่ยมันดีไหมหอมไหม เยี่ยวหอมไหม น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองหอมไหมดีตรงไหน ร่างกายของใครคนใดหนอ ในโลกนี้จะสะอาดไม่มีความสกปรก ร่างกายของใครคนใดหนอในโลกนี้จะมีการทรงตัวไม่มีการทรุดโทรม อย่างนี้เขาเรียกบวกทั้งสมถะและวิปัสสนา ไอ้ตัวทรุดโทรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของวิปัสสนา สกปรกเป็นเรื่องของสมถะเป็นอสุภสัญญา พิจารณาถึงร่างกายเป็นกายคตานุสติ ว่ากันเพลินๆสบายๆ มองไปแบบสบายๆนั่งมองดูดิมาดูตัวของเราเองดีกว่า ว่าตัวของเรานี่แต่งกันให้มันเช้งวับ จะแต่งตัวหันหน้าหันหลังตามหน้ากระจกไหมมันสวยที่โน่นสวยที่นี่ตรงไหนมันสวย ขี้สวยไหม เยี่ยวสวยไหม เสลดน้ำลายสวยไหม น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองสวยไหม ร่างกายผิวข้างนอกน่ะสวยแน่เลย ถ้าสวยจะไปล้างมันทำไม จะไปอาบน้ำอาบท่ามันทำไมมันสวยนี่มันสะอาด เปล่า รวมความมันสวยไม่ใช่สวยหรอก ร่างกายของคนที่มีมานี่มันโอ้ยมันใช้ไม่รู้จักหยุด หากินตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายมันยังไม่พอเลย คำว่าพอก็หมายความว่าเรางดไม่ต้องหามันมีกิน เรางดไม่ต้องทำอะไรหมดผ้าผ่อนท่อนสบายมันมี เรางดไม่ต้องบริหารร่างกายทั้งหมดมันจะสวยอิ่มเปรมใจอยู่ตลอดเวลา อิ่มเอมเปรมใจมีหรือเปล่าไม่มี รวมความว่าหามีไม่ได้เมื่อหามีไม่ได้ทำยังไงมันก็ไม่สวยนะสิ ตัวไม่สวยทรงสภาพไหมไม่ทรง เป็นไงมันเสื่อม มันทรุดมันโทรมมันพัง แล้วก็เราก็ไปนั่งนึกจุดหนึ่ง ว่าร่างกายของคนก็และสัตว์ก็ดีนี่ ที่มันเกิดมาแล้วมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ นั่งนึกให้มันสบายสิ มันทุกข์หรือมันสุข ชาวบ้านเนี่ยไม่ต้องไปดูเขาดูตัวเราเป็นสำคัญ ในเรื่องชาวบ้านชาวเมืองเขาจะสุขจะทุกข์ช่างเขาเถอะ อย่าไปห่วง อย่าไปห่วงชาวบ้านสร้างตัวเราให้มันดีเสียก่อน เตี้ยแล้วจงอย่าไปอุ้มค่อม ไอ้เตี้ยก็ตัวต่อแต่อยู่แล้วอุ้มค่อมเขาอีกผลที่สุดก็เลยเดินกันไม่ได้ ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตร ในเมื่อพระองค์ยังไม่ทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ พูดง่ายๆว่าพระองค์ยังไม่บรรลุอรหันต์พระองค์ก็ไม่ทรงสอนใคร อยู่กับปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้ามาตั้งนาน สมเด็จพระพิชิตมารก็ไม่สอนเพราะว่าพระองค์ยังดีไม่พอ ในเมื่อพระองค์เป็นพระอรหันต์แล้วจึงสอน เดี๋ยวท่านจะย้อนถาม ว่าผมเป็นผู้พูดนี่เป็นพระอรหันต์แล้วหรือยัง ท่านอยากจะรู้ไหมล่ะ อยากจะรู้ก็ไปถามพระพุทธเจ้าดูสิว่าผมเป็นพระอรหันต์แล้วหรือยัง ถ้าไม่พบพระพุทธเจ้าก็ต้องอย่าคิดว่าผมเป็นพระอรหันต์ จงคิดว่าผมเอาความรู้ของพระพุทธเจ้ามาสอนนี่ไม่ใช่ความรู้ของผม วิธีผสมอริยสัจ มองเห็นคนเป็นศพ และรู้จักสภาพว่าศพนี่มันเป็นทุกข์ ศพเขาเป็นทุกข์ ศพเราก็เป็นทุกข์ ทุกข์ตรงไหน ทุกข์ที่มันเสื่อมมันโทรมเป็นปกติต้องหาเลี้ยงมัน การที่หาเลี้ยงมันมันเป็นทุกข์ กว่าจะได้เงินมาจากบาทมันก็ทุกข์ จะได้ผ้ามาสักชิ้นมันก็ทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะพึงหามาได้เนี่ยมันเป็นอาการของความทุกข์ทั้งหมด ไม่มีอะไรเป็นอาการของความสุข คนรับราชการนะมานั่งโอดนั่งครวญกันให้ฟังเสมอ เมื่อวันลามีเจ้านายไม่ให้ลาตามอำนาจที่เพิ่งมีอยู่ เวลาป่วยมีงานป่วยก็มี แต่มีการบีบคั้นว่าถ้าป่วยเกินกว่าเท่านั้นต้องตัดเงินเดือน นี่เห็นไหมกว่าจะได้ทรัพย์ได้สินมาแต่ละคราวเวลาไปทำงานก็หนักเยียด ลำบากใช้สมองใช้แรงงาน ต้องกระทบกระทั่งกับคนเลวที่เป็นผู้บังคับบัญชา หรือว่าคนเลวที่อยู่ใต้บังคับบัญชา สมองงานที่รับผิดชอบก็หนักเต็มที่อยู่แล้ว แต่คนที่ไม่ดีก็ยังมาสร้างความสะเทือนใจ การหากินมันทุกข์นี่รับราชการ ถ้าเป็นลูกจ้างนายจ้างบริษัทห้างร้านองค์การใดก็ตาม มันก็มีสภาพเหมือนกันเจ้านายเขาถือว่าผลประโยชน์ของเขาเป็นใหญ่ เราต้องหาผลประโยชน์ให้เขาให้ได้ตามความประสงค์ ดีไม่ดีเขาไม่ชอบใจเขาจะตัดเงินเดือนเมื่อไรก็ได้เขาจะไล่เมื่อไรก็ได้ แล้วต้องไปนั่งเอาใจเขานี่มันสุขและมันทุกข์ ทุกข์นะ การทำไร่ทำนาการค้าการขายก็เหมือนกัน ค้าขายก็ต้องนั่งดูว่านี่ซื้อมาเท่าไหร่ กำไรเท่าไรมันถึงจะพอ กำไรที่มัน